มีแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แอมนะครับ เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งเราก็จะบุกไปที่บ้านพี่แอมแล้วก็เปิดประตูเป่าเค้กไป happy birthday กันเลยนะครับไปแล้วนะกูจะเคลื่อนรถแล้วนะหยุดทันไหม
เดี๋ยว
แบบลั่นบ้านเลยช่วยกันร้องด้วย
ดังๆนะดังๆนะ
ได้เลยครับ
ดึงไว้ ขอไวๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ครูขับไวกว่านี้
ครูขาเร็วๆเลยค่ะเสียงมันจะไปหมดแล้วเด้อ
ขอไวกว่านี้ ไวกว่านี้
เจ้าก็ตั้งรักไก่โพดขอไว้กว่านี้
เร่งมือกว่านี้ค่ะ
<laughs>
เวลาไม่พอแล้ว ครูอยากจะถ่ายครูถ่ายคลิปข้างหน้าไงนี่เราไปเอ้ยค่ะ
ถึงแล้ว go ดัง
Happy birthday
แปลกๆแฮะ มาทำอะไรวะเนี่ย
มานอนเล่น
ใช่เรามานอนเล่นใช่ อ่ะดู
หนูก็ถามพี่แอมว่าจัดวันเกิดที่ไหนเขาบอกว่าจัดวันเกิดกับครอบครัวหนูก็บอกว่าอุ๊ยว่าจะอยากเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมนี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าแก้มจะมาไหมล่ะก็บอกว่าบ้าเหรอพี่ก็จัดกับครอบครัวฉลองกับครอบครัว นี่มันนานแล้วครูวันที่1
อืม
หนูนี่เหมือนรู้แผนล่วงหน้าเลยเนาะ ดีนะถ้าหนูไปนะ
ไม่ตอนแรกจะไม่บอกแก้มด้วยว่าจะไป
ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แอมครับผม นี่วันนี้สมาชิกมานอนรอกันตั้งแต่3 โมงเย็นแล้วครับผม วันนี้ก็นัดกันมาหลายคนนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะติดธุระกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าคุณหมูก็นัดช้าไปมาเพิ่มอีกแล้ว1 คน
อู้
อันนี้ค่ะ
มากับใคร
เรียกรถมาค่ะ
อ๋อเรียกรถมา
เพราะว่ากุญแจรถหาย
หวานเอ้
สุดยอดอ่ะตั้งใจจัดอ่ะ
ยจริง
กุญแจรถหาย และทำอะไรอยู่ที่โรงเรียน
ซ้อมดนตรีค่ะ
อ๋อมีแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แอมนะครับตอนนี้ก็แกล้งเงียบเรื่องพี่แอมมาทั้งวันแล้วนะครับยังไม่ได้ happy birthday หน้าเพจด้วยนะปกติจะลงรูปไปแล้วให้คนร่วมกันอวยพรแต่ว่าหมูก็เงียบไว้ให้เขาใจเสียก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็มาซ้อมกันปกติแล้วเราก็ลงคลิปซีรีส์อกบตามปกตินะครับวันนี้ถ่ายคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อหลอกให้พี่แอมตายใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเราซ้อมดึกๆวันนี้เราไม่ได้ไปไหนหรอกอะไรเงี้ย
แต่บางทีมันก็
นะ
ผิดแบบผิดสังเกตอยู่นะคะเพราะเงียบผิดปกติ เพราะปกติเราจะแบบกระตึกกระลากแล้ว
ถือโอกาสพี่กั้งยังไม่กลับมหาลัยนะครับพี่กั้งยังไม่ไปผุดไปเกิดสักทีครับผมตอนนี้
ยงวนเวียนอยู่นี่ค่ะ
ยังวนเวียนเป็นสัมภเวสีเฝ้าห้องดนตรีอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งเราก็จะบุกไปที่บ้านพี่แอมแล้วก็เปิดประตูเป่าเค้กไป happy birthday กันเลยนะครับตอนนี้คุณหมูเตรียมกับพี่แอมไว้เรียบร้อยเอ้ยตอนนี้คุณหมูเตรียมกับพ่อพี่แอมไว้เรียบร้อยนะครับเตรียมกับพี่แอม
ตกใจนะ
เตรียมกับพี่แอมว่าไงเฮ้ยแอมเดี๋ยวเราจะไป เซอร์ไพรส์แอมที่บ้าน เตรียมกับพ่อพี่แอมไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านแล้วก็ขออนุญาตจริงๆตั้งใจขออนุญาตพ่อพี่แอมแหละว่าขอไปที่บ้านได้ไหมอะไรเงี้ยปกติเราก็จะเซอร์ไพรส์กันที่นี่นะครับที่นี่เป็นหลักเลยแต่ว่าวันนี้วันศุกร์แล้วคุณหมูควรจะนัดซ้อมแหละแต่ว่าไม่ได้นัดซ้อมจริงๆลืมด้วยลืมเรื่องวันเกิดพี่แอมมาด้วยไม่งั้นก็ได้นัดซ้อมแหละพอลืมแล้วก็เลยต้องแก้ตัวโดยการอ่ะงั้นกันก็ไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยแล้วกันไม่ได้นะครับระดับแอดมินเราจะปล่อยเฉยๆไม่ได้เราจะไปแฮปหน้าเพจ
น้าเพจ น้าเพจ
ระดับแอดมินระดับซอแอมเนี่ยเราจะไปแฮปหน้าเพจของเขาธรรมดาไม่ได้นะครับเราจะบุกไปถึงบ้านเลยพี่ก้ามาซื้อเค้กมายัง
ซื้อมาแล้วค่ะ
โอ้เค้กกี่บาทบอกเขาไป
700แต่ก็รวมๆก็เกือบพัน
เค้กแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ประถมอินดี้เลยตั้งแต่ซื้อมานะครับจริงๆคุณหมูบอกว่าให้โจทย์พี่กั้งว่าขอเค้กที่แพงที่สุดในร้านยิ่งเหมือนเค้กงานแต่งครับแบบ9ชั้นเลยเป็นฉัตร9ยอดเลยยิ่งดีพี่กั้งใจไม่ถึงกั้งไม่
กลัวรอนานเลยค่ะกลัวรอนาน กลัวต้องยืนรอนาน
ไม่ได้ เขาไปอ้างว่าครูให้ตังค์ไปไม่พออะไรเงี้ยโอ้โหระดับผมแล้วผมโอนผมซื้อร้านเค้กเลยยังได้เลยกั้ง
ไปงั้นกลับไปใหม่อีกรอบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วครับผมไปบ้านพี่แอมกัน ครับผมได้เวลาเดินทางนะครับได้เวลานัดหมายกับพ่อพี่แอมแล้ว1 ทุ่มโดยประมาณจริงๆแล้วนัดหลายคนนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ติดธุระไม่สามารถมาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปแค่นี้พอเนาะมีน้อง2 คนแล้วก็มีพี่อีกนะครับ 3-4 คน
พี่กวางนั่งให้มันบ้างหน่อยดี
<laughs> ไม่คุ้นเลยเหมือน
นั่งดูเบียดกันสองคนอ่ะ
ปกติต้องไปนั่งกองอยู่ตรงนั้นวันนี้จะไม่คุ้นเคยกับรถแตรวงที่สภาพโล่งๆเลยครับโอเคเดี๋ยวเดินทางไปบ้านพี่แอมระยะทางก็ประมาณสัก5 กิโลประมาณนั้นซึ่งคุณหมูไม่เคยไปนะครับเดี๋ยวจะคำทางไปเรื่อยเดี๋ยวให้ตอนนี้ให้พ่อพี่แอมแชร์ location มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปตาม Google Map ที่พาหลงอีก <laughs> ปรากฏว่าถึงบ้าน3 ทุ่ม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าหมู่บ้านน้องแอมแล้วนะคะเป็นเวลากี่โมงคะ หวาน
1 ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่มครึ่งตอนนี้ครูน่าจะถึงบ้านกำลังหาซอยแล้ว
อืม
เพราะว่ามันมืดมากเลยนะทุกคนเพราะว่าอยู่ในรถด้วยแล้วมันก็มองไม่เห็น
อืม
แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยอนาคตก็ไม่เห็น
เอ้า
เยี่ยมมันต้องอย่างนี้เล่นมุกแล้วขำเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
หลายรอบแล้วอีประตูเนี่ย
แหวกแก้ม
เฮ้ย
ลงเหรอ
ถือเค้กไว้เลยถือเค้กไว้ด้วย
เฮ้ยจะปิดไปเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
เหรอ ทำอะไรอ่ะ เทียนเอาจุดเทียนจุดเทียน
บนรถได้แล้ว
มาทำไม
เอ้า
อยู่ๆมันก็มาเคาะไง
แล้ว เออแล้วใครมาเคาะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
จุดบนรถได้แหละลงมาทำไม
ฮะ ก็อยู่มาเคาะอ่ะครูผมก็ตกใจ
ไอ้แก้มก็ไม่รู้เรื่องบอกให้แก้มลงมาถ่ายด้วยกูจะขับรถไปคนเดียว
ไป
เอาจุดเลยเร็ว
เร็ว
ตอนนี้ถึงซอยบ้านพี่แอมแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่บอก location ว่าอยู่ที่ไหนเนาะ
คนนี้มีหน้าที่สวนลมเลย
เอาว่ารู้แค่ว่า บ้านพี่แอมแล้วกันนะครับ
อืม
พอกูจอดรถปุ๊บเห็นบ้านปั๊บ ลงปุ๊บ
หลังไหนก่อนเอ้ยบนแม่นอันนี้
ถึงแล้ว
เทียนนู่น
อันนี้คือ
อันนี้เอามาให้คนที่
ไฟเย็น
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ย
พัดลมกับเพราะพัดลมเนาะ
อ่ะมา
เร็วค่ะ
สีชมพูก็พอ
มันสามอันพอสามอันพอ
มันเป่าไม่ดับใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวเพิ่งจุดดิพัดลมจุดเลยเหรอ
สามอันพอเหรอ
อ่ะงั้นเอาสิ
6 อันแล้วกัน
สี่ห้าอันพอ
หกอันหกอันสอง
ปีนี้19ใช่ไหม
มันจะเสียบ19เลยหรือไง
3แม่เดี๋ยวดิคิดอยู่
นี่ไงตรงกลางเอ้ยไม่เอาบังแฮชเบเด
อ๋อ
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไปเฮาพอ
เอานี้ไปดิ
ไอ้แก้มบุ๋มมันดราม่าทุกคนไม่ยอมลงรถมา
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
มันเป็นบ้า แล้วก็ไปทำเทียนหยดใส่ไอ้นี่เขา
ไม่แต่ว่ามันเป็นแบบไม่ดับอ่ะ
จะกินไงเนี่ย
ใช่หรือเปล่าพี่
แล้วมันจะไอ้นั่นเร็ว
เหมือนโดนหลอกเลยใช่หรือเปล่าวะ
ก็ถ้ามันมีประกายไฟอะแสดงว่ามันไม่ดับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปแล้วนะกูจะเคลื่อนรถแล้วนะจุดทันไหม
ทันแหละค่ะ
เหยียบมาฝั่งนี้เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ตรงนู้น
แล้วก็เปิดประตูไป
เอ้าสภาพ
Happy Birthday เลยนะ
ถือได้ไหม ถือ
เอาแบบลั่นบ้านเลยช่วยกันร้องด้วย
ดังๆนะดังๆนะ
ได้เลยครับ
ดึงไว้ถืออ่ะอันนี้ไฟเย็นถือไว้
จุดเลยมั้งไฟเย็นอ่ะจุดเลย
แพ้เลย
จริงเหรอ ร้อนไหม
ไม่เธอต้องมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ดิ
หนูไม่ล้มหรอกพี่จะล้ม
อย่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ใครถือเค้ก
หวานไงหวานต้องถือเค้กเลย บอกแล้วมันเป็นไฟไม่ดับแล้วแหม
ใช่เหรอ
ใช่เธอถือกล้องดีๆดี เนี่ยใช่ใช่ไฟไม่ดับ
เอาแล้วเอาแล้วเค้กถือ
ดับแล้วต่อดับเลย
ไม่
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นไฟไม่ดับไม่ใช่เหรอเดี๋ยวบอกไม่มันดับแล้วมันดับแล้ว
ดับพี่
แล้วทำไมมันไฟขนาดนั้นอ่ะแต่เนี่ยมันเป็นประกายแล้ว
แม่คะ
ขอไวๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ขับไวกว่านี้
เค้กไม่
มันละลายเร็วมากเลย
ใช่อะไรนะจากแบงค์สีเขียวมันจะกลายเป็นสีดำมาเลย
เออนั่นแหละประเด็นอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะเป่าก่อนแล้วของแล้วนะ
ครูขาเร็วๆหน่อยค่ะ
ขอไวกว่านี้
เทียนมันจะไปหมดแล้วเด้อ
ไวกว่านี้
เจ้าก็ตั้งรักไก่โพดมาแล้วมาแล้วเอายัง
ทางไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไวกว่านี้
ขอไว้กว่านี้
เร่งมือกว่านี้ค่ะ
<laughs>
เวลาไม่พอแล้ว ครูอยากจะถ่ายครูถ่ายคลิปข้างหน้าไง เฮ้ยดูเนี่ยดูดู map ดู map
แอบดูแอบดูแอบ
ยังถึงยัง
ยังไม่ถึง
โอ๊ย
น้อง น้อง Happy birthday น้องตื่นเต้นเหรอพี่ก็ตื่นเต้นนะ
น้องเห็นเหรอ
อีกครึ่งเป่าครึ่ง
หยุดยัง ยังไม่หยุดได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันอีกครึ่งอ่ะ
กำลังหาบ้านอยู่
ครูก็ตั้งหลักไกลเกิน
ไม่ได้ยินครูขับมาแล้วค่อยให้เราจุด อีเราไปเฮ้ย
ถึงแล้ว Let's go ดัง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you.
ฉันจะรับแล้ว
เป่าเลยเป่าเล
สุขสันต์วันเกิดจ้า
ย
ทำไมได้มาถือเค้กอ่ะ เอาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ดับแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป่าดิเป่าดิเฮ้ยเฮ้ยยังยังยัง
ขอดับเลย
เฮ้ย
ยังยัง
มันไม่ดับ
ยัง ยังไอ้พัดยังไม่มาช่วยอีก
เทียนไม่
เอ้ยแล้วไปเอาเทียนมาแกล้งพี่แอมโอ้โห
ดูค่ะตากล้องค่ะ
เอ้ยยังไม่เอา
เป็นนักดนตรีต้องปอดใหญ่เป่าอีก
เอาเป่าเป่าเป่าอีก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 
เป่าอีก เฮ้ยมันคือเทียนอะไรเทียนไม่ดับใช่
แอมอีละลายแล้วอ่ะ
โอ้แล้วมาแกล้งเขาเร็ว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 
นี่ค่ะตากล้อง
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเดี๋ยวแบงค์ดำนะ
เร็วเร็ว เร็ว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 รีบเป่าอีกเร็วเร็วเร็ว
นี่อัน
เร็ว Happy birthday to you.
ยังไม่ดับเลย
เอ้า พอเถอะเดี๋ยวไม่ได้กิน
เย
อ่ะ
้
โอเคไปพวกเรากลับ
เย้
นั่งเลย
กินหมูย่างกันก่อนจ้า
แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ทำไงให้มันดับ ดีนะ
อ้า วสาวไม่เจอกันนานเนี่ย
พี่แอม จากแบงค์เขียวเกือบเป็นแบงค์เทาแล้วนะ
อะไรอ่ะอุ้ยตังค์เลยเหรอ
มันจะไหม้ไง
เพิ่งเห็น
ใช่ ตอนแรกพี่จะเอาแบงค์แดงให้อ่ะ
ขอได้ไหม
เอาเมื่อกี้หน้ามันยังบูดอยู่เลย
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ก็ว่าทำไมเค้กก้อนเล็กจังเพิ่งเห็น
อันนี้คือใครซื้อมา
พี่เอาดิเล่นดิ
ซื้อมาเหรอเล่นไหม
แต่น้องแพ้นะอย่าให้น้องเล่น
เล่นดิ
สรุปบ้านแอมหวานเป่าเองเลย
ไม่
มันไม่ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
แล้วลืมไม่รู้ว่าจะมานั่งกินก็ไม่ได้เอาแบงค์มา
แก้มพิรุธเวอร์พี่รู้แต่แก้มนะเอาพี่เอาจริงป่ะครูบอกแก้มเมื่อเช้าแต่หนูคุยกับพี่ตั้งนานแล้วหนูคุยกับพี่ตั้งนานแล้วแต่แก้มคุยเมื่อเช้า
เทียนหมด อ่ะทำไมพี่รู้
แอมมียาทิพย์
แต่หนูไม่รู้
เฮ้ยจริงๆรู้เรื่องแบบมันแปลกๆอะ
พี่คือหนูว่าไม่รู้ ครูไม่ได้บอกหนูพี่แอมเอ้า
ไม่ครูทำตัวมีพิรุธด้วยหรือเปล่าเพราะว่าครูเขาเงียบไง
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
หนูก็ว่าครูเงียบแปลก
เวลาครูเงียบมันดูมีพิรุธหนูบอกครูแล้วถ้าครูจะครูต้องลงหลอด
ๆพี่แต่หนูอะที่หนูทักพี่ไปอะหนูพูดจริงๆนะหนูไม่ได้เตรียมกับครูนะแต่หนูว่าไม่รู้ใช่ตอนแรกเขาจะเซอร์ไพรส์หนูด้วยแต่เขาบอกแก้มเกดคนเดียวแล้วก็มาบอกพี่
ใช่หรอ
แก้มเกดทำแผน
ก้าง
ใช่
แตกว่าจะเซอร์ไพรส์แก้มบุ๋มด้วยโอ้โห
แต่แล้วแก้มเกดก็เพิ่งมาบอกหนูแก้มเกดมาบอกหนูเมื่อเช้าเออแล้วหนูก็รู้
แก้มบุ๋มก็ไม่รู้เรื่องเลย
พี่เพิ่งมารู้เมื่อเช้า
เมื่อเช้า ทำไมว่าแปลกๆไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
วันไหนวันที่ 1ที่หนูส่งโพสต์ไปให้ใช่ไหม
รู้แก้ม แก้มแปลกอยู่แล้ว
ที่หนูคุยกับพี่อ่ะที่บอกว่าพี่จะขึ้นกรุงเทพอะไรอ่ะใช่ไหม
แก้มมันแปลกอยู่แล้ว
ก็เห็นเงียบแปลกๆไง
เพราะว่าวันนี้แก้ม
อ๋อยังไม่ได้ลงวันนี้ยังไม่ได้ลงเลย
ใช่แก้มยังไม่ happy ไงใน story
หนูไม่มีรูป
อ๋อนึกว่าอันนี้นึกว่าจะแบบเซอร์ไพรส์อะไรที่แท้ก็ลืมจริงๆ
แผลแตกแผลแตกไม่น้องไม่ได้ลืมน้องไม่ได้ลืม
เฮ้ยหาเรื่องนี่หว่า
เดี๋ยวหนูอยู่ช่วยล้างจานนะ
โอเค
ไปเลยครับกินเสร็จแล้วกลับได้เลย เดี๋ยวแอมกับไอซ์ละ
คุณเงียบเกินก็เลยรู้
เรามีพิรุธเอง
ได้ airtime ตั้งแต่จุดเทียนข้างหน้าแล้วค่ะ
ไกลเกิน
ตอนลงมาเมื่อกี้ลืมถ่าย <laughs> ลืมกด
เออกดดับปะวะ
โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาบุกบ้านเขาเพื่อมากินข้าวฟรีครับผม มาหาของฟรีกินนอกบ้านนะครับแล้วก็พาคนอื่นมากินด้วยเนี่ย อ่ะลุยเลยลูกลุยเลย และแอมรู้ได้ไง
มีพิรุธแปลกๆค่ะ
อ๋อ <laughs> ใครมีพ่อหรือครู
หมดเลยค่ะ
จริงๆวันนี้ชวนมาหมดทุกคนนะแต่ว่าอย่างว่าละครูชวนแบบว่ากระชั้นไป แล้วก็บางคนก็ติดธุระอย่างพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตใช่ไหมหมัน อย่างพีเขาก็เป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับของคอนเสิร์ตพรุ่งนี้เขาก็เลยมาไม่ได้นะครับ อย่างก็มีปัญหาเมียห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน <laughs> เคอร์ฟิวแล้ว
เคอร์ฟิวแล้วค่ะ
ส่วนคนอื่นก็ตามสภาพนะครับวันศุกร์ด้วยครับว่าไปเที่ยวไปอะไรเขานะครับเหลือเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าก็ดีแหละเพราะว่ามาเยอะกว่านี้ลำบากแน่ครับผม <laughs> เดี๋ยวคนล้างจานปวดหัวแน่มาเยอะกว่านี้ ก็กำลังพอดีนะกำลังพอดีมีแก้มบุ๋มมีพี่กั้งมีหัวหน้ายินดีหัวหน้า happy แล้วก็มีน้องสามดอครับผมสามดอ เฮ้ยได้ข่าวว่าวันนี้จะฝึกซ้อมถึง 2 ทุ่ม
มากินกันอย่างนี้
ถึงไหม
ท้ายล้างอย่าง
ไม่ถึงครับ แล้วก็นี่เพิ่งซ้อมดนตรีเสร็จแล้วก็กุญแจมอไซค์หายนะครับ แล้วก็แต่ว่าเขาก็ถ่อมาจนได้นะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่สปิริตแรงกล้ามากครับผักหวาน
เจอคุณยายแล้วค่ะ
เจอแล้วเหรอโหยินดีด้วยเจอที่ไหนนะ
ห้องปกครอง ครูปกครองไลน์มาของเธอหรือเปล่ากดก่อน พี่ติดตามให้ค่ะ
อ๋อโอเค มาดูคนโมโหหิวเกตเปิดประเด็นก่อนมันจะได้มีประเด็นท้าทายให้มัน
มึงต้องสิหิวแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวไอ้ที่บ่นเป็นชุดเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
บ่นไปแล้วไงคะ
โอ้โหอะไรวะ
หนูบอกก็แหละ
เออ
ตอนเที่ยงอ่ะ ครูปล่อยช้าครูปล่อยช้าแบบปล่อยช้ามากมันเหลือแบบก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวแถวมันยังยาวอยู่หนูก็เลยคิดว่าแบบมันน่าจะเหลือเยอะหนูเลยไปต่อแถวพอถึงคิวหนู
เออเอามา ตุ้มไป ก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนนะ
ใช่
ครูก็ปล่อยช้าอีก
ใช่
โอ้โหอะไรวะ
สอนภาษาอังกฤษแต่ปล่อยช้ามากเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ฝากถึงครูภาษาอังกฤษด้วยครับ
แล้วไปถึงคิวหนูใช่ไหมหนูอยากกินเส้นหมี่แต่ว่าหมดทุกเส้นเหลือแต่วุ้นเส้นเขาบอกว่าเนี่ยเหลือแค่นี้เอาไหมบอกเอาค่ะพี่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำใกล้หมดแล้วนะจะเอาไหมเอาค่ะเพราะว่าแบบมองไปร้านอื่นมันก็ไม่มีขายแล้วหนูแบบกินขายแล้วแบบ 25
อยู่ในสภาพจำยอม
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยถ้าไม่กินไม่ได้เพราะว่าหิวมาก
โอ้ อืม
ทีเนี้ยตอนเย็นหนูซ้อมดนตรีใช่ไหมคะเขาก็แบบเฮ้ยให้พักแล้วก็แบบไปซื้ออะไรกินก็ได้ 4:40ค่อยกลับมาแต่เขาปล่อยตอนแบบใกล้ๆอีกแป๊บเดียว 4:40หนูก็เลยแบบไม่ได้ไปหาอะไรกินหิวมากเพิ่งได้กิน
อืม นี่เหรอ โอ้ได้ยินว่าเล่นคอนเสิร์ตเล่นเครื่องดนตรีอะไรอะ
เล่นทรอมโบนค่ะ
เล่นทรอมโบนอุ้ยเป่าได้แล้วเหรอเป่าได้แล้ว
ได้ หนูอ่ะ คุณรู้ไหมหนูอยากย้ายเครื่องมากหนูรอเทรนเนอร์จนหนูเป่า
อืม
ได้ทุกเพลง
อืม
แต่ปีหน้าก็จะย้ายเครื่องค่ะทุกคน
ย้ายเครื่องย้ายไปไหน
ย้ายไปเล่นเทรนเนอร์เหมือนเดิม
ย้ายเฮ้ยเราต้องท้าทายเราต้องไปเครื่องอื่นที่เทรนเนอร์เราเก่งอยู่แล้วไง ทรอมโบนก็เป็นแล้วก็ไปเครื่องอื่นทำเป็ดไป
ไม่
เอา
ทำไปเป่าไม่ออก ไม่ลองละ
ปรับมันเล็กไปปะ แล้วมันเราดัดฟันอะ
ใช่ทรอมโบนก็เจ็บเล่นแซกอะเจ็บฟันตรงนี้แต่ว่าเล่นเครื่องบาสเจ็บข้างบน
อืม อ๋อ
ใช่
เออ
นี่แต่ใครยังไม่รู้นะหนูจัดฟันแล้ว
เหรอ
ใช่
โชว์หน่อย3 2 1 ไม่จริง เออมากันสองคนเออ ลองมองแบบเมื่อกี้นี่มองแบบเมื่อกี้ ปรากฏว่าหมดแล้ว
ล้นแล้วแม่
สาว
ล้นแล้วแม่
อันเนี้ยน่ารัก
ต้องมีกระหมอกขาวๆเนี่ย
เดี๋ยวก็เลือกก่อนเผื่อเลือกอะ
อีกรอบอีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday นี่ครับเมื่อกี้ของเรานะครับอันนี้ของบ้านเขาครับผม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you โหอันนี้ไม่แกล้งอันนี้ไม่แกล้ง
เบิร์ดโคตาของเขาแล้ววะ
เป็นของยังมาดิ
ของหวาน
ของหวานดิใช่ละของหวานโทรศัพท์แมนบอของหวาน
แมนค่ะ
เป่าเงินนะแมนบอของหวาน
แม่ค่ะของหวานเบิดเลย
ของหวานเบิดเลย
กินได้
เดี๋ยวบ้าฮาแล้วเล่นรอบสองกับบ้าฮาละ
เอาไปบอกเพื่อนนี่ยังมาเล่นรอบสองอ่ะ โอ้ขอบใจจ้าลูก
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ทุกคนเราจะกินเค้กกันนะครับ
เขาเจอของเล่นแล้ว
แม่ยกคลิปริวกำลังเฟื่องฟู
ครูคะเมื่อกี้ครูได้กดถ่ายป่ะคะ
กดครูเพิ่งปิด
อ๋อตกใจหมด
เดี๋ยวไป
ใครจะไปโง่ขนาดนั้นกั้ง พูดอะไรไปทั่วไป
แต่เท่าที่ดูมาก็บ่อย
จับเกิดไอติมจับ
ก็หนูบอกให้ครูว่าซื้อเค้กไอติมไงตั้งแต่แรกนะ
ซื้อเค้กไอติมมามันก็สั่งกับบ้านเขาตัวบ้านเขาซื้อเค้กไอติมมา
ก็เพื่อเขาว่ามันเค้กไอติมไงคะ
เว้ยกูหู
ทำไมอ่ะ
กูไม่รู้เต้น หมูรู้หรอกว่ามันต้องซื้อมา ได้กินบ่มันได้กินบ่ เมื่อได้กินอะไรกันแล้วแซ่บบ่มัน
แซ่บ
เป็นไงช็อกโกแลตเป็นไงช็อกโกแลต
ก็ช็อกโกแลต
บ่ได้ถามว่ามันเป็นอย่างไงถามว่ามันเป็นยังไงช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลต
เออกินไปอันนี้ก็ช็อกโกแลตด้วยครับเนี่ย
ก็เนี่ยแหละก็ขูดมาเส้นนี้
โอ้เขาจะขูดว่าไงนะว่าใส่เค้ก
แม่เนี่ยดำๆเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาแอมไม่เอาเค้กอะไร ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอย่าลำบากเลยโอ้ ไม่เอาไม่เอา บอกเขาบอกเอา
ไม่เอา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 
เฮ้ยเงินเขา มันบอกอะไรนะ แพงที่สุดในร้าน18,000กูบอกเอามาเลยเอามาเลยพี่ก้างบอกโอ้ยหิ้วไม่ไหวค่ะอะไรเงี้ย
มันต้องใช้เวลาในการรอนานเป็นคนไม่ชอบรอก็เลยแบบ นี่ก็ได้
ตอนแรกเราสามชั้นในที่แอมเลยนะ
อุ้ยเค้กใช่ไหม
หมู
นี่ได้
นี่พี่แอมน่ารักสุดเลยเนี่ย
หน้าเหมือนในเกม
เกมบุ๋ม
ก้าง
ฮะ
อันนี้มันต้องแกะก่อนหรือว่ากินได้เลยเนี่ย
แกะก็ได้ค่ะ
หรือแกะก็ได้แสดงว่าไม่แกะก็ได้
ค่ะ
จริงป่ะ
ไม่
เนี่ยนะไอ้ทองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมันก็ทองมาเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันกินได้เหรอ
ทอง ทองแท้ค่ะ
หัวกู มันเป็นฟอยล์ มันเป็นฟอยล์นะทุกคนใครอย่าไปโง่กินนะครับ มาเก็บกันเร็ว จะกลับแล้ว ไอ้ข้างบ้านเขาจะนอน
พี่ไม่ได้ดูแล
ก็ไม่ได้ว่าคุณแต่มันเป็นตั้งนานแล้วหนูไม่ได้ทำหนูนอนเป็นผักอยู่โรงพยาบาลกลับมามันก็เป็นแล้ว
สองคนข้างหลัง ผักจริงไหมไหนนอน
แล้วก็ไม่ช่วยกันดูแลกล้องเนี่ยของไม่ใช่บาท2
เออ
บาท
ใครทำอ่ะมารับผิดชอบเลย
แต่ 3 บาท
จักบาทก่อน
3 บาท
อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับการบุกแบบจู่โจมบ้านของพี่แอมรู้สึกว่าแอมเขาจะไหวตัวทันแหละนะเขารู้นิสัยกูแล้วว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม ได้คุยกันแล้วก็น่าจะรู้มีเซนส์แหละแต่ว่าคาดถึงไหมว่ากูจะมาที่บ้าน
รู้เลยค่ะ
โล หุยคิดว่ากูต้องกล้ามาบ้านแอมด้วยเหรอ <laughs> โอเคครั้งหน้าก็จะทำให้เนียนกว่านี้ <laughs> ครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆครับขอบคุณคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ไปไหนแล้ว ครับผมวันนี้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็เตรียมกับคุณพ่อมา 2-3 วันแล้วแหละนะครับเพราะว่าจริงๆคุณหมูตั้งใจว่าจะไม่ไปบ้านเด็กๆนะครับแต่ว่า ไม่เอาทำไมวะ <laughs> แต่ว่างานนี้ก็มันไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ท่าไหนแล้วก็เลยขออนุญาตคุณพ่อก่อนที่จะมาบ้านเนาะก็ยินดีที่ได้มาเยี่ยมบ้านแอมด้วยบ้านพัดด้วยนะครับโอเค อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้น้องกลับบ้านแล้ว 4 ทุ่มแล้ว นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบใจเด็กๆด้วยที่ติดรถมาด้วยกันวันนี้นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ ไอ้เก้นไปขาหมาตัวนั้นเนี่ย
อืม อืมอืมอืม ยังอีก
ป้าพวกเรากลับ ลาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
บ๊ายบายพี่แอม
คุณต้องเข้าออฟฟิศอยู่แล้ว ยังไม่รู้เมื่อไหร่ รวยแล้วเพิ่งได้ตังค์เพิ่งได้เงินเดือนไปรวยแล้ว